ในขณะที่นักเรียนกำลังนั่งฟังคุณครูอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียน
กันไปนี่มาอย่างนี้นี่มาอย่างนี้ ฮะ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ใจเย็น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 
คนร้ายได้ลงมือทำร้ายนักเรียนจนได้รับบาดเจ็บ
อย่าทำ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 
วางไม้ก่อนวางไม้ก่อน วางไม้ก่อน วางไม้ก่อน
ตำรวจเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ไว้ได้
ถ้ามีบาดเจ็บเดี๋ยวส่ง โรงพยาบาลนะครับแจ้งโรงพยาบาลมาแล้ว
หน่วยกู้ชีพได้เข้ามาปฐมพยาบาลและนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ขายเงินได้ก่อนแล้ว จราจรอำนวยความสะดวกรถกู้ชีพด้วยครับ
ไปเปล่ามา ไปเปล่ามากันไปประกาศกัน
หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือมีสติ รีบเข้าห้องและหาที่ปลอดภัย ไม่ส่งเสียงดังเพื่อให้คนร้ายรู้ตำแหน่งที่อยู่ของนักเรียน เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์สงบคุณครูจะนำนักเรียนออกจากห้องอย่างปลอดภัย